กบหม้อดินนะอยากกินอยากกินนะหนูชอบชอบกุ้งเผาอะตอตอตอสั่งเป็นกิโลอะหนูชอบชอบป่าค่ะไปเที่ยวกันไหมอะภูเก็ตเชียงใหม่อะหนูชอบชอบสร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถืออะหนูชอบชอบรถเก่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ขับโชว์พี่ชิวอะหนูชอบชอบป่าค่ะอยากได้คอนโดและอยู่แบบไฮโซและหนูชอบชอบ ป่าป่าค่ะ ว่าไงมาไลละป่า ป่าป่าค่ะที่ว่าให้รอคำตอบจำได้ไหมป่าบอกจะให้ของชอบหนูรอคำตอบอยากได้ของชอบจากป่า ป่าป่า ป่าลิง
เอาไปกันต่อในจังหวัดสามชาแล้วกันนะครับยุ่งกรุงเทพอ่ะ เฮ้ยชิชิชา ยุงเอ้ยยุงกรุงเทพโชกยกเชฟกัดเจ็บหนักหนา บอยบินมาหากินตามโรงน้ำชาในทับในบาหวังจะหาเลือดกิน ยุงเอ้ยยุงบ้านนอกไม่เหมือนยุงบางกอกที่ลวงหลอกโดยปลายลิ้น ยุงบ้านนาโสภาโสพีนรักแท้รักผิดไม่กลบกลิ้งเปลี่ยนแปลงเปรียบผู้หญิงนี่เหมือนกับยุงประคอนหัวโตไปด้วยสีแสงแต่งตัวยั่วตาราคาแพงตลบตะแลงยิ่งกว่าตัวแมงกระชอน ยุงเอ้ยยุงกรุงเทพทาปากทาเล็บมอดเล็บแลสลอนยุงบ้านนาดีกว่าในพระนครรักหญิงบ้านดอนดีกว่านครในเมืองกรุง ยุงเอ้ยยุงกรุงเทพโชกยกเชฟกัดเจ็บหนักหนา บอยบินมาหากินตามโรงน้ำชาในทับในบาหวังจะหาเลือดกิน ยุงเอ้ยยุงบ้านนอกไม่เหมือนยุงบางกอกที่ลวงหลอกโดยปลายลิ้น ยุงบ้านนาโสภาโสพินรักแท้รักถิ่นไม่ก่อกลิ้งเปลี่ยนแปลงเอ้าเปรียบผู้หญิงที่เหมือนกับยุงประคอนหัวตู้ไปด้วยสีแสงแต่งตัวยั่วตาราคาแพงตลบตาแรงยิ่งกว่าตัวแมงกระชอน ยุงเอ้ยยุงกรุงเทพตะปากทาเล็บมอดเล็บแลสลอนยุงบ้านนาดีกว่าในพระนครรักหญิ บ้านก็ดีกว่านครในเมืองกรุง เอางานเพลงตามคำขอด้วยแล้วกันครับ ก็ข้าริ โอ้แม่บัวแรกแย้มเจ้าช่างแจ่มเหลือใจ เคยมองตัวบ้างไหมใครใครชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิว ก็ดำใส่แดงละคำคมหงเอือ น้องยา โปรดเชื่อก็คนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม แม่จันแรมแก้มแดงบ้านอยู่แห่งหนใด แฟนเคยมีบ้างไหมน้ำจริงชื่อไรขวัญใจบ้านนา สวยแยบยน จะจนละแม้การศึกษา บ้านนอกคอกนาที่จริงโสภางามตาบาดใจ แจ่มละที่จริงยอดรัก พี่ไม่อยากจะขอไกล นางกลับกรุงไม่ไหวมีใจเปลี่ยนผันวันละหลายสิบครั้ง หวานไม่กลัวแต่กลัวละหัวใจจะพังปากบอกหลอกจังเพียงรักจริงหญิงเดียวบ้านนา โอ้แม่กาข้าพริก อย่าตุกติกเลยควันตา ตัวจะดำก็หานี่ใจต่ำช้ามารยาเสียเมื่อไร ขอจับจอง เป็นคู่ครองน้องจะได้ไหม ช่วยต่อ ให้ชื่นใจจะได้หาเงินทองไปแต่งงาน ใหญ่ที่จริงยอดรัก พี่ไม่อยากจะขอไกล นางกลับกรุงไม่ไหวมีใจเปลี่ยนผันวันละหลายสิบครั้ง หวานไม่กลัวเอาแต่กลัวละหัวใจจะพังปากบอก หลอกจังเพียงรักจริงหญิงเดียวบ้านนา ว่าโอ้แม่กาข้าพริก อย่าตุกติกเลยควันตา ตัวจะดำก็หานี่ใจต่ำช้ามารยาเสียเมื่อไร ขอจับต่อเป็นคู่ครองน้องจะได้ ช่วยต่อให้ชื่นใจจะได้หาเงินทองไปแต่งงาน ไอ้เชิญ วะ ไม่ใช่เพลงผมหรอก
ที่ทนไม่ไหว ก็น้อง เอ้ย ที่ทนทำเฉยมานานแล้วเห็นไม่พูดไม่จาดาวพี่นอนหลับขอโทษที่เถิดครับนี่แหละพยอดข้าวแมว
เพื่อนใคร
ขอบอกให้รู้แม่คุณหนูหนูตาแป๋วหนูไม่คิดกลัวแมวแล้วจะไปคิดกลัวใคร ขอเตือนแม่คุณทูลหัวอย่าได้ทำตัวมาชิดไกล เดี๋ยวพี่หอมแก้มเอาแล้วเจ้าจะว่าไม่บอกเดี๋ยวพี่หอมแก้มหยอกแล้วเจ้าจะว่ายังไงละทองแก้มหน้ามนมองแล้วทนไม่ไหวอย่ามาคิดวางใจจะกอดไว้ เสียโคน อย่ามาคิดวางใจละพี่ไม่ใช่หุ่นปั๊มพี่เป็นชายชะกัน ในมวลชนคุยโม้ไม่เป็นแต่ทะเลนชอบกล ไม่มีใครรู้ใจซุกซน หากหญิงใดระวางใจเพลิดตนถ้าอยู่กันเพียงสองคนประเดี๋ยวพี่ก็ เลกรา ที่เตือนไว้ก่อน คนดี ที่ทนทำดีมาเนินนานอย่ามารักมาจีบเดี๋ยวพี่จูบเอาหรอกน้องแก่เทศล็อกจะหาว่าพี่อันธพาลเดี๋ยวพุดยิดเพราะไกลชิดเรื่องจะบานคงไม่ถึงแต่งงานเดี๋ยวกอดนงครานฟรี ฟรี น้องยัน ที่เตือนไว้ก่อน คนดี ที่ทนทำดีมาเนินนานอย่ามารักมาจีบประเดี๋ยวพี่ทีบเอาหรอกน้องแก่เห็นล็อกจะหาว่าพี่อันธพาล พุดคิดเพราะใกล้ชิดเรื่องจะบาน คงไม่ถึงแต่งงานแล้วกอดนงคราน ฟรีฟรี โอ้
ขอบคุณครับ
พี่แก้มยองแล้วกันนะครับผมขอบคุณน้องหยันด้วยแล้วกันเนาะโอ้ช่วงนี้แฟชั่นมาแรงนะ
สวย โอ้
แฟชั่นมาแรงนะช่วงนี้
ยังไง
ดัดฟันไงซี่เว้นซี่
ว้า มีด้วยเหรอ
<laughs> เนี่ยหยันก็ดัดอยู่
โอ้
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเต็นท์เรามีเจ้าที่ด้วยนะ
ไม่ใช่เขามาเต้น
ไม่ใช่ หยอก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 
เออ
แม่ หยอกครับหยอกหยอกอ่ะ
แล้ววันนี้เสื้อตัวเก่งไปไหนล่ะ
ตัวเก่ง
เสื้อตัวเก่งไปไหนล่ะ
อ๋อเปลี่ยนบ้างเออ
อ๋อ
อ่ะนะครับในช่วงนี้ได้เรียนกันต่อนะครับสำหรับรายนามท่านผู้ร่วมซื้อบัตรเหมาแล้วกัน
ครับผม
ท่านแรกนะครับเป็นของ เอฟ ซี น้องมิวมิวนะครับพรพรหมเมืองเพชรนะครับจากพี่นันนะครับนนทบุรีกันด้วยเหมาเข้ามาหกใบนะครับของงานเพลงเพลงเมาเต็มร้อยนะครับเดี๋ยวจัดให้
ครับผม
ต่อมานะครับทีมงานราชบุรีนะครับเพลินพิษวงจินดานะครับเป็น เอฟ ซี กันด้วยนะครับเหมาเต็มร้อยเช่นเดียวกัน ทีมงานพี่ใหญ่บ้านแคนะครับผมเอฟ
อ่า
ซี เพชรโสภานะครับของงานเพลงแรปเขมรเข้ามาด้วย
ครับ
นะครับ เอฟ ซี น้องอะตอมนะครับสองใบนะครับน้องอะตอมขวัญใจตันโกงนะครับ เอฟ ซี น้องจอมแจมตันโกงนะครับสองใบพี่เบิร์ดนะครับน้องอุ๋งอิงนะครับผม เหมาเข้ามานะครับสามใบกันด้วย เอฟ ซี วังมะนาวนะครับผมสามใบนะครับเป็น เอฟ ซี ของทีมงานขวัญใจตันโกงนะครับ เอฟ ซี นะครับ น้องแป้งใหญ่นะครับผมตาลกงสองใบด้วยกัน
ครับ
พี่เบิร์ดนะครับผมเป็น เอฟ ซี แอดมินแบงค์นะครับตาลกงนะครับหนึ่งใบ เอฟ ซี น้องน้ำมนต์ขวัญใจตาลกงเจ็ดใบนะครับพี่อ้อยนะครับเหมาขวัญใจตาลกงสองใบ
ครับ
เอฟ ซี น้องกิฟต์นะครับขวัญใจตาลกงสองใบ
อ่า
นะครับ เอฟ ซี น้องอีฟนะครับผมขวัญใจตาลกงหนึ่งใบ
อ่า
นะครับ เอฟ ซี นะครับผม น้องจูนนะครับขวัญใจตาลกงนะครับหนึ่งใบ เอฟ ซี น้องพลอยนะครับผมห้าใบ เอฟ ซี เพลินพิษนะครับสามใบนะครับป้าเปียนะครับท่าไม้รวกนะครับผม เอฟ ซี เพลินพิษ อ่า เอฟ ซี น้องทีนนะครับเพลินพิษสองใบ อ่าโกไม้นะครับ เอฟ ซี เพลินพิษนะครับผมหนึ่งใบ ป่าล้านโพลอยนะครับผม เอฟ ซี เพลินพิษหนึ่งใบ นะครับผมบางนุนะครับบางสอนะครับลงเชือดหนองเกตห้าใบนะครับอ่าแล้วก็คุณพี่รำวงหวานเจี๊ยบนะครับสองใบนะแล้วก็ เอฟ ซี นะครับเพลินพิษนะอีกสองใบเพิ่มเติมนะครับต้องขอเวลาในส่วนนี้รบกวนกันไป
ครับผม อ่า
นะครับผมอ่ะเรียนเชิญแล้วกันเดี๋ยวจัดให้มีงานเพลงที่ขอเข้ามา
ครับ
กับเมาเต็มร้อยนะครับผม
ใช่แล้ว เดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะครับผมสำหรับงานเพลงที่แนะนำเข้ามานะครับผมเนาะสำหรับงานเพลงไหนนะครับผมที่เราไม่สามารถเล่นได้อันนี้ต้องขอประทานอภัยนะครับผมทุกคนทุกท่านกันเลยนะฮะ
ครับ
เราจัดเป็นงานเพลงอื่นนะครับผมทดแทนกันไปแล้วกันเนาะนะครับ
อ่ะขอมาจัดให้ในช่วงนี้เรียนเชิญครับจัดให้กับแรปเขมรแล้วกันจ้า
อ่ะเรียนเชิญในรอบเอารอบนี้แล้วกันนะครับผมไป
ចូលឆ្នាំដេកសុំរកថៃដេកបងដេកបងដេកស្រុកដេកឡាសុំសុំដេកតំពីឆ្នាំនុនមកឈ្មោះយេអ៊ុនបែបប្រគល់មួយណាមានអូនឲ្យបងកុយគុនមកឈ្មោះចេតុនមកឈ្មោះលុយសាអូខេយាយបងបងយាយច្បានមុនចាប់រាទុនមកឈ្មោះសាវកា เฮ้ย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  เรียนเชิญจ้า Let's go ចូលឆ្នាំដេកសុំរងថៃដេកបងដេកបងដេកស្រុកដេកឡាសុំសុំដេកតំពីឆ្នាំនុនមកឈ្មោះយេអ៊ុនបែបប្រមួយណាមានអូនឲ្យបងកុយគុណមកឈ្មោះចេតុនមកឈ្មោះលុយសាយាយបងបងយាយច្បានមុននៅចាប់រាទុនមកឈ្មោះសាវកា
เอาของนั่นแล้วกันนะครับผมยาวๆชุดนี้แล้วกันฮะเฮ้ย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  ต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วกันนะครับผมของแท้ของแท้มา ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แกดีนะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แกดีนะอ่ะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าเฮ้ยแกดีนะของแท้แท้ว่าเอากระโคทีลากระเทสูดแถวบ้านฉันมองสะดุดเอากระโคทีลากระเทสูดแถวบ้านฉันมองไม่หยุดเอากระเทจริงอ่ะปล่อยเลยติงตังตังติงอ่ะปล่อยเลยจะกระโปงลิงของแท้บอกเลยนะของดี ของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้ของแท้แกดีนะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แกดีนะอ่ะ
ก็แท้แท้ว่าก็แท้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 แท้ว่าแกดีนะก็แท้แท้ว่า
เอากูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆกูที่แท้กูที่แน่มึงต้องโดนตีที่หน้ากูแน่ๆของแท้มึงดูไว้กูของแท้ของกูดูไว้
ดูไว้
ของแท้ของจริงไม่เหลามึงก็ดูทั่วมึงจะทีมหน้ามึงจะบ้ารั่วเอาคนกระโดดโดนกระแทกกูทีมหน้ามึงลูกกระดึงมึงกระแทกกระแทกหน้าลูกกระทีมมึงกระแทกกระแทกวัดหน้ามึงก็โยกกระแทกกระวัดหน้ามึงก็ลุกไปกระแทกกระแทกกระชอกกระชอกกระแทกกระโทกกระท่ากระโทกกระแทก
ก็แท้แท้ว่าก็แท้ก็แท้ก็แท้แกดีนะก็แท้แท้ว่าก็แท้ก็แท้แกดีนะก็แท้แท้ว่าก็แท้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 แท้ว่าแกดีนะก็แท้แท้ว่า
โอ้ย จักรจี้ไหมนั่นน่ะ
แกนั่นของแกแกบอกว่าแกของแกฉันก็เลยต้องรู้ของแกขอตังค์สักหน่อยแกที่เดินดูกระทำสักข้อแน่ว่าแกเดินทำอะไรก็ไม่รู้ว่าแกบอกฉันได้ฉันได้รู้ญาติเพลงก็ไม่บอกตาบูฉันนั่งเมาอยู่ในสตูแกรู้ว่าคนของแท้เริ่มมองเริ่มมีมันกลัวเนี่ยสาวมาเป็นสิ่งเก็บเอามาแน่ฉันไม่เอาฉันจะไม่ได้เย่ของแท้ของแท้เรื่องรักของแท้เรื่องรักของแท้
แท้แท้ว่า
ก็แท้ก็แท้ก็แท้แกดีนะก็แท้แท้ว่าก็แท้ก็แท้แกดีนะก็แท้แท้ว่าก็แท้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 แท้ว่าแกดีนะก็แท้แท้ว่าก็แท้แท้ว่าก็แท้ก็แท้ก็แท้แกดีนะก็แท้แท้ว่าก็แท้ก็
แกดีนะ ก็แท้แท้ว่า
ผ่าน
ก็แท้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 แท้ว่าแกดีนะก็แท้แท้ว่า ไม่นอนจักรจี้ตายเลยขนาดนี้
ใครก็ไม่ขยันพกเลย ฟ้าเฟอก็ผ่านกันมาดี เอามาเพลงตามคำขอแล้วกันนะครับ
น้องเป็น น้องเป็นรออยู่แล้ว หายใจทำไมต้ เมา ก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ถามอ้อยใจทำไมต้องกิน ก็นี่สินมันมีสิพี่ เล่นแชร์แม่เธอก็นี่ เป็นนี่อ้อยจึงกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากินก็เต้นกินร้องกินก็ทนไป ก็ตั้งใจเปิดรับเปิดโลกลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร ซื่อๆเป็นนี่ได้ ใจ จะเล่าให้ฟัง ซื้อรถเก่าฮัตเริ่มดังฮัรถก็พังฮัซ่อมไม่ไหวฮัซื้อรถใหม่ฮัดแสนกว่าอะไรต่อมาละโอ้ยผ่อนไม่ไหวอะซื้อเช่าเฮาเอาไว้หนึ่งหลังอาจจะใช้ตังค์เลยต้องขายต้องเลี้ยงแม่ต้องตัดชุดอภองานสุดโอ้ยห้ามแนบขายเพราะงานน้อยเริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้อ้อยจึงเมา มาเต็มน้อยแล้ว มาเต็มร้อยแล้ว อ้อยใจทำไมต้องเมา ก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ถามอ้อยใจทำไมต้องกิน ก็นี่สิ่งมันมีสิพี่ หาเล่นแช่แม่ท้องก็ดี เป็นนี่อ้อยจึงกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมาหากิน ก็เต้นกินรำกินก็ทนไป ก็ตั้งใจเปิดรับเปิดโลกลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร ซื่อๆเป็นนี่ได้ อ้อยใจ จะเล่าให้ฟัง ซื้อรถเก่าอัตเลิมดังฮัลรถก็พังฮัซ่อมไม่ไหวฮัซื้อรถใหม่ฮัดดาวแสนกว่าฮัแล้วต่อมาละโอยผ่อนไม่ไหวฮัซื้อเช่าเฮาเอาไว้หนึ่งหลังฮัจะใช้ตังค์ฮัเลยต้องขายต้องเลี้ยงแม่ต้องตัดชุด พองานสุดโอยห้ามแนบขายเพราะงานน้อยเริ่มเป็นหนี้ด้วยเหตุนี้อ้อยจึงเมา มาเต็มน้อยแล้ว มาเต็มน้อยแล้ว
ส่งท้ายในรอบนี้แล้วกันนะครับผม มาดาชำรุดแล้วกัน
ว่าชื่อที่ไม่ชอบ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  โอเค ปลื้มใจจังมาเจอไม่ห่างจากจากเต็มตาหลอดนั่นนายุเอาไว้แล้วเป็นการสร้างซอหน้าตาตาทางประเทศแถมมีเสน่ห์เป็นกอเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ็บจังนะจ๊ะพิมพ์ใจอะมองใจแล้วก็ดูหัวผ่านปืนไฟคงหลายแหลกลาจะไปตะวันละบัวพันไล่เดแม่ห้างมหาเสน่ห์เทกว่าสองสาวนักเรียนมอ
ไม่ห่างจากเจ้าเจ้าก็สาวสาวนักเรียนมอ
โอ้ยน้อไอ้คือต่อดอจังละซับไม่ห่างคนงามกำแพงเอ่ยเคยมีแฟนหน้าตามันธรรมดาเหลือเกินแล้วนางนางเอ่ยเคยแผ่วเคยบอกก็บอกว่ามันเป็นปัญหา
อ๋อ
ไอ้ห้ามใจไว้ก็บอกฟังในดอกเอ่ยไอ้ฟังเสยแม่ห่างคนไทย
สบายใจเที่ยวไทยได้คนได้คุยเว้าตุยตุยแล้วชอบดูนะก็หูเลยนอเนื้อยังนึกเป็นไม่ห่างแต่พอได้ห่างเออกระดอก็ต้องการคงมากกว่าได้พี่น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมมาพี่แสนนิยม
อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากลองผู้สร้างผมไม่ห่างกับเจ้าตาคงไปหนึ่งในล้านเลยแค่มาถึงไม่รักที่ผ่านมาว่าเป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายัง
เลยใจเอวมา
เออโอวาซาไม่ห่างอนามิดาที่ดีที่ที่เจอสมประการนั่นดีก็สิ่งที่พี่ต้องการเพราะอักเคยทึกต่อ
ชอบ
ทึกต่อ
ชอบ
ทึกต่อต่อต่อทึกต่อทึกต่อทึกต่อต่อต่อโดนไล่บ้านไล่คนกระตามต่างมันบ่ห่างรักษามันบ่ห่างเธอกระโทษในดอกนี้อยากพวกซีวี การไม่ห่างมันเร็ว
เฮ้ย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  ช้าช้า ยากเลียอยากลุ้นอยากลองอยากลอง แม่ห่างสาวตาคงไปหนึ่งในล้านเลยแค่มาถึงไม่รักที่ผ่านมาก็เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายัง
ใจเอวมา
เออโอวาซาวแม่ห่างอนามิดาที่ดีที่ดีเจอสมประการหน้าดีก็สิ่งที่พี่ต้องการเพราะอักเคยทึกเจาะ ทึกเจาะทึกเจาะเจาะ ทึกเจาะทึกเจาะทึกเจาะเจาะเจาะเอาเคยทึกเจาะ
อาจารย์
ทึกเจาะทึกเจาะเจาะเจาะทึกเจาะทึกเจาะทึกเจาะเจาะเจาะทึกเจาะทึกเจาะ
เอา
ทึกเจาะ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 
อ่ะเฮ้ยหนึ่งร้อยบาทต้องรูดเสาแล้ว ไม่มีหรอกเอ้ายังไหวอยู่ครับขอโสดส่งเสียงหน่อยได้ไหมขอโสด ใครโกหกขอให้ฟ้าผ่านโอ้โห ยังไงกันต่อในชื่อนี้ยังไงครับว่า
เคยถูกจอโดนไงมาไล่คนก็ต่างสร้างมันบ่พังรักษามันบ่ห่าง เลิกกับคอให้น้องพี่อยากรวมชีวิตก็แม่ห้างหันแล้ว เฮ้ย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  ชิชา ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ อ่ะนะครับผมผ่านลงไปหนึ่งช่วงแล้วกันนะครับเป็นช่วงของบาดเมา นะครับผมตอนนี้ขออนุญาตเคลียร์เวทีนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมตามสไตล์รำวงเพชรบุรีแล้วกันเนาะนะครับค่อยๆลง
นะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงรายนามกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมท่านแรกนะครับเป็นของคุณพี่แรปโพธารามนะครับของงานเพลงหากคอไอเทงกันเข้ามา
ครับผม อ่า
นะครับผม เอฟ ซี จันดารากันด้วยนะครับ คุณพี่พานบ้านซ่องนะครับบ้านซ่องวังจันทร์นั่นเองของงานเพลงหักคอเข้ามานะครับผม เอฟ ซี จันดารากันด้วย มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมเป็นพี่พันธ์นะครับบ้านซ่องวังจันทร์นะครับอีกหนึ่งใบ เอฟ ซี จันดารานะครับ
อ่า
นะครับ เอฟ ซี เพชรโสภานะครับผมของงานเพลงหักคอยเท่งเข้ามานะครับ เอฟ ซี คณะน้องโบนภาพรนะครับขอเพลงร่วมสมัยเดี๋ยวจัดให้แล้วกันทีมงานราชบุรีนะครับ เอฟ ซี พลพิษวงจินดาของงานเพลงยิ่งเย้ายิ่งร้อยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ ต่อมานะครับเป็นของ เอฟ ซี พรพรหมเมืองเพชรนะครับผมจากบริษัทลักษิกาขนส่งนะครับเหมาเข้ามานะครับสามสิบห้าใบของงานเพลงร่วมสมัยหักคอยเท่งรักข้ามคลองเชบะนะครับสามสิบห้าใบตรงนี้ขอบคุณกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นของ เอฟ ซี น้องการ์ตูนนะครับรุ่งนภาเมืองเพชรกันด้วยนะครับ ทีมงานหลังจวนนะครับ เอฟ ซี น้องใหม่นะครับผมเหมาเข้ามาหนึ่งใบ นะครับเพิ่มเติมเข้ามาจาก ทีมงานหลังจวนนะครับ เอฟ ซี นะครับทีมงานเพชรน้องใหม่กันด้วยนะครับ เอฟ ซี น้องการ์ตูนนะครับเพิ่มเติมเข้ามานะครับน้องการ์ตูนรุ่งนภาเมืองเพชรอีกหนึ่งใบนะครับและมีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับน้องการ์ตูนรุ่งนภาเมืองเพชรนะครับอีกหนึ่งใบกันด้วย
ครับ อ่า
นะครับเป็น เอฟ ซี น้องการ์ตูนนะครับเพิ่มเติมเข้ามาอีกสองใบนะครับน้องการ์ตูนรุ่งนภาเมืองเพชรกันด้วย นะครับแล้วก็มี เป็น เอฟ ซี เจ แอล พรสวรรค์นะครับผมห้าสิบใบด้วยกัน
โอ้โห
นะครับขอบคุณกันด้วยนะครับหวานเจี๊ยบเลย นะครับ เอฟ ซี นะครับเพชรน้องใหม่อีกสิบใบเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมเข้ามาน้องการ์ตูนนะครับผมอีกสองใบน้องการ์ตูนรุ่งนภานะอีกสองใบเพิ่มเติมกันด้วย กะละแมแม่เก็บนะครับเหมาขวัญใจตาลกงนะครับผมสองใบเพิ่มเติม เอฟ ซี น้องจีนนะครับขวัญใจตาลกงอีกสองใบนะครับ เรือโทฉลองนะครับแสงจันทร์นะครับ เอฟ ซี เพชรโสภาสามใบ เอฟ ซี น้องโอลีนเพชรโสภานะครับอีกแปดใบเพิ่มเติมนะครับ อ่า เอฟ ซี น้องใหม่เพชรไพรินกันด้วยนะครับผมอ่าเหมาเข้ามานะครับคณะหวานใจบ้านม่วงนะครับอีกสองใบนะครับพี่สำรวยการไฟฟ้านะครับ เอฟ ซี เพชรโสภาสองใบ ผู้ใหญ่ประเสริฐนครปฐมนะครับเหมาตาลกงห้าใบ นะครับพี่นงนครปฐมนะครับเหมาขวัญใจตาลกงอีก สี่ใบนะครับ เอฟ ซี น้องมัดนะครับสองใบนะครับน้องมัดขวัญใจตาลกงนะครับผมพี่เบิร์ตนะครับเหมาให้น้องพลอยนะครับขวัญใจตาลกงอีกสามสิบใบ นะครับผมถ้าอ่านรายชื่อรายนามท่านใดผิดต้องขอประทานอภัยกันด้วย
ครับผม
นะครับเนื่องจากมีความแตกต่างกันไปในส่วนของลายมือ
อ่า
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวในรอบนี้ไม่รอช้านะครับบัตรเหมายังเหลือเยอะนะครับมาร่วมสนุกกับเรากันต่อแล้วกันนะครับร่วมสมัยโจ๊ะโจ๊ะรวมไปถึงงานเพลงที่แนะนำเข้ามาด้วย
ครับ
จัดในรอบนี้นะครับงานเพลงโอ้เธอช่างพิเศษกับสาวๆเซ็กซี่ด้วยแล้วกันครับ
อ่ะเรียนเชิญแล้วกันนะครับผมรอบนี้ เฮ้ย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 
ว่าชื่อจีละชอเฮ้ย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 ชอ เอาเธอในทางเซ็กซี่เธอน่ารักคิ้วของตัวเล็กพี่ก็ชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะมาไปเต้นโยกยานมากระเพียงรองว่าน้องจะติดใจ
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักผิวผมตัวเล็กนี่อยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นยองยานมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ
โอ้ยคนอะไรทำไมช่างงามงามงามชื่ออะไรพี่อยากจะถามถามถามพี่เป็นยังอาจารย์จ้าจ้าอยากจะชวนน้องไปดูกับป่าโลมาไปดูปะการังที่เกาะฮาวายแล้วเรามาโยกกันแล้วก็เต้นระบำรำเรจะร้องเพลงโอ้เธอแม่มาขอเธอทำจะพบเพลง
โอ้เธอช่างเซ็กซี่เธอน่ารักผิวผมตัวเล็กว้ายอยากจะชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะพาไปเต้นยองยานมากับพี่รับรองว่าน้องจะติดใจ
เซ็กซี่ธนารักคิ้วของตัวเล็กพี่ก็ชวนน้องไปเที่ยวที่ห้องพี่จะมาไปเต้นโยกกันมากับเมียเรามาน้องจะติดใจ
น้องน้องละเป็นคนบ้านไหนทำใจสั่นละพันก็หวั่นไหวไอ้ไอ้มามีกระตักให้ซะพี่จะเป็นต้องเข่งแล้วน้องจะไปไหม
ปานนอน
มันกับเพชรก้อนไทยได้บอก บักไอ้บักแหงหูบอก บักไอ้บักแหงหูบอก
อายบ่แม่นให้ตัวเจอไอได้พี่วงให้โลมักเจ้าหลายตะโกนว่าตาปื้
อ้าว